ผมแต่งตัวเดี๋ยวผมจะไปทำสกรัมร่างกายนะครับ พอดีผมเห็นที่เจิ้นเขียนมาคุยกันแชร์กัน สำหรับผลนะครับ บอกได้เลยว่าไม่มีผลต่อครสเลยครัชมาดิคุช มันไม่ได้มีความสำคัญไม่ได้มีความเป็นพิเศษและไม่ได้มีอะไรเลย เพราะสุดท้ายอะครับ ไม่ว่ามันจะวันไหนๆและปีไหนๆอะครับมาดิคุช ประเด็นก็คือเราหายใจเป็นหายอากาศได้หรือยังหรือหายอากาศได้หรือยัง เราครสได้ไหม ถ้ามันครสได้ มันไม่จำเป็นต้องรอปีใหม่ มันจะรอปีใหม่ทำไมในเมื่อเราสามารถหายอากาศได้ เพราะครส มันจะสามารถรู้สึกถึงความรู้สึกได้ โดยไม่วันมีเวลานอน ไม่บุคคลไม่บอคอ เพราะมันเป็นครสนคครสบทมันเป็นครสของครสที่ซ่อนอยู่ในตัวเรา ผมตอบชนเพดานเลยนะครับสำหรับเพื่อนเจื้อนผมแชร์ชนเพดานเลยเพราะว่าผมอยากจะให้เพื่อนทะลุเลยเพราะว่า นัยยะเหมือนกับว่า เดานะว่าเจื้อนเองก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับคำว่าปีใหม่ มัน จะวันนี้และวันไหนๆครับ ถ้านอนอยู่ติดเตียงอยู่ ทุกปีทุกวันปีใหม่ไม่มีความหมาย เห็นไหม นี่คือติดเตียง หรือติดเถียง ถ้าติดเถียงอยู่ติดเตียงก็คือเถียงไม่ได้ติดเถียงอยู่ก็คือแสดงว่ามี energy ในจอ energy ก็หลุดลอยไป หลงระเริงไปหลอยไปเป็นสิทธิโดยชอบตามธรรมชาติธรรมชาติธรรมชาตินะครับมันคุช แต่ที่นักกำลังนี้กำลังสื่อสารกับเจ้าของกระทุ้น ที่สื่อสารเข้ามัน inner ของ inner เนี่ยครสของครส รู้สึก ถึงการหายอากาศไหมในแต่ละวันในแต่ละวินาทีในแต่ละชั่วโมงในแต่ละวันเวลา แล้วจะรู้เลยว่าการหายใจเนี่ย มีความ สุขและสนุกแค่ไหนเมื่อเกิดการทำร้อนหรือครสอย่างฮ้อนได้ มาริโกสมาริ เพียงแต่แค่หายใจเข้าเปลี่ยนเป็นหายใจ เข้านะครับเปลี่ยนเป็นหายใจเข้านะเปลี่ยนแล้วนะเป็น หายอากาศ ลองดึงเข้า แล้วเข้ากับอย่าปล่อยออกครับมาริคุส ไม่ได้ให้กลั้นกลักกั้นเกร็งนะ ดึงเข้าแล้วไม่ปล่อยออกครับมาริคุส จะรู้สึกถึงความรู้สึกของคอรสอนที่กระตุ้นแจ๋วให้เกิดการกระบวนทันทีฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกันฝากไว้ให้เราไม่เข้าใจกันฝากไว้ให้เราไม่ต้องปฏิบัติตามกฎ